ครับ คุณสุสายใยเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะ
ครับโถแต่งตัวสวยเลย
บ่สวยซุมื้อล่ะค่ะ
พร้อมที่ทำงานคนเขาตั้งใจทำงานนะคุณสุ
บ่สวยจั่งใดมาแต่งถ่าย อั่น หนังเนาะ
ทำอะไรก็ตั้งใจทำงาน
ถ่ายหนัง ถ่าย
ทุกอย่างตั้งใจทำงานตรงต่อเวลาต้องยอมยกนิ้วให้เขาสุสายใยนางเอกร้อยบทบาท ปีนี้ก็แสดงบทอะไรแฟนคลับ FC ติดตามนะครับผม ติดตามสุสายใยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ไปไหนคะ
นี่บรรยากาศครับผมอะสวัสดี
ไม่ได้
โอ้โห สุดยอดเลยพระเอก เป็นคนเดินเรื่องซะด้วย ละครสั้นไม่ธรรมดา
ใช่ฮะเหนื่อยด้วย
มาจุดนี้ได้ไม่ธรรมดา
กินนิยม
กินคนเดียวไปเถอะ อะไรอะโอเคครับน้องก็ถ่ายกันอยู่ครับผม โอเคครับ ถ่ายกันอยู่บรรยากาศดีสวัสดีครับ ท่านมหา ผู้มีความสามารถ
ซับเหงื่อ รอซับเหงื่อ
คนอื่นเขาไปหมดแล้วมหาอยู่ได้สุดยอดเลย
ซับเหงื่อศิลปิน
รับเหงื่อศิลปิน
อ๋อกระจกอยู่นำ
บรรยากาศถ่ายอยู่ฮะไปดูในทีวี ดูใน YouTube อืมเนี่ยมาให้แล้วเจอคนเนี้ย มาช่วยไง มาช่วยงานไง อยู่ว่างช่วยงาน
โอ้ยบ่ว่างจ้ะ
อ้าว
บ่ว่างค่ะงานเต็มหน้าเลย
อ้าว เห็นมาทุกเที่ยวก็เจออีกแล้ว เห็นมาทุกเที่ยวก็เจอทุกเที่ยว
งานเต็มหน้าเลยตอนนี้
เหรอ อันนี้ถูกบังคับมาหรือว่ามาด้วยความเต็มใจ
งานเต็มหน้าเลย
เหรออันนี้ครับครับบริการนะแผนกเสบียงครับผมเนี่ยนี่ครับศิลปินหรือว่าอะไรก็เนี่ยน้องน้องกุ้งนะครับเอาเอามาบริการทุกวัน นี่ครับ กินฟรี
กินฟรีครับผมสวัสดิการกองถ่ายเขา
อ่า ของถ่าย
งานเต็มหน้าเลยป้าเพียบเลยตอนนี้
เหรอ เนี่ยงานเต็มหน้าก็ยังมาช่วยตั้งแต่เช้าเนี่ยเขาเลิกกันถึงได้กลับ
ไปก็ไม่ได้
ไปไหนก็ไม่ได้
เดี๋ยวโดนบ่น
เออใช่นะช่วยกัน
เรียกหาไม่เจอแย่เลยนะเราเนี่ย
ใช่ เพราะมันหน่วยเสบียงอะต้องหลาย ๆ อย่าง ทุกคนต้องพึ่งพาอาศัย สุดยอดจริงๆเลยกุ้ง โอเค ขอบคุณมากคุณน้องกุ้งครับผม
ครับ
นี่ครับก็ช่วยงานตลอด มาตั้งแต่วันแรก อันนี้นี่ครูน้อยครับนี่ครับประธานใหญ่ตอนนี้
ผมยืดได้เลยนะ
ฮะ
ผมไม่โดนปลดแล้ว
โอ้สุดยอดอยู่แล้ว ชื่อก็ชื่อก็ไม่โดนปลดอยู่แล้ว
คำด่าแล้วเขา
อ่าสุดยอดอยู่แล้ว
มาเด้อมาเด้ออันเด้อ
อืม
ครับ
เออเรื่องละไก่เรื่องอะไรนะไอ้ละครสั้นเนี่ย เรื่องอะไรก็ช่างมันเป็นตัวหลักเลยใช่ไหม
ครับ
เป็นคนเดินเรื่องเลยใช่ไหม
ครับภาคแขวพี่
ฮะ
ภาคแขว
โอ้พระนี่คออยู่กับตัวอะมีมีกูไม่มีโจรสมเด็จแล้วก็ เออของผมคล้องนะแฟนคลับ FC ให้ดูหน่อยจะหาว่าวันนี้อาจับไว้เดี๋ยวให้แฟนคลับ FC อันนี้นะแฟนคลับ FC อันนี้เป็นพระไม่ใช่พระใหม่นะ อันนี้อันนี้คือทุ่งเศรษฐีลีลากำแพงเนื้อเงินนะฮะตอนแรกดำบือเลยฮะ ผมก็ไม่ได้ไปปล่อยใคร เอ่อเอ่อน้องที่เอ่ออีกคนมาเข้าฝันนะน้องอันเฟสนิติพงศ์ศรีของอินบอกว่า เอออึดอัดอยากให้ทำความสะอาดเลยผม เนี่ยอันนี้ก็คือขุนแผนนะเนื้อ เนื้อ เนื้อเขาเรียกเนื้ออะไรเนื้อทองเนื้อทองแดง ไม่ชัดเลยเออเนื้อทองแดงนี่เนื้อทองแดงเนี่ยเนื้อทองแดงเนื้อเนื้อเงิน เนื้อทองนะอันนี้แฟนคลับ FC ถ้ารู้นะ เป็นเนื้อเนี้ยโลหะนะเป็นเนื้อโลหะนะอันนี้เนื้อโลหะแต่แต่ผมไม่รู้จากจากวัดไหนฮะ ที่ทำมาฮะเดี๋ยว อันนี้คือคือข้างหลังเอ่อยันนะโมพุทธายะนะฮะไม่รู้ว่าที่ไหนมา แต่น้าถ้าเก็บไว้อ่าเป็นร้อยตั้งแต่รุ่นเขาคึกแล้วตั้งแต่รุ่นแรก ๆ รุ่นบรรพบุรุษนะเนี่ยสามองค์ที่ผมคล้องอยู่นะเนี่ย
สวยอะพี่
อ่าสวยอันนี้ครับ ผมผมเนี่ยน่าชมนะครับอันนี้ก็องค์องค์นี้หลวงพ่ออะไรนะ
เอ่อเทพอุดร
ฮะ
เทพอุดร
โอ้โหพระ เอ่อเรียกว่าพระบุญบารมีนะ
ครับผม
เอ่อเหาะเหินเดินอากาศอะไรทุกอย่างเลย
นี่แหละ
เนี่ยแปลงโอ้โหเนี่ยโอ้โหเทพอุดรนี่เรียกจากวัดอะไรฮะเนี่ยเนี่ย
ก็องค์นี้ ก็เพื่อนเอาให้อะ
ฮะ
เพื่อนให้มาอีกที
เหลือให้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย เก็บไว้ว่า
เก่ามากเก่ามากเก่าเก่าเก่า
อืม เก่าเนื้อเนื้อเนื้อเก่าอยู่แล้ว เนื้อทองเหลืองเก่าอยู่แล้ว สุดยอดจริง
ครับผม
องค์เดียวเลย
องค์เดียว
ของของผมต้องสามองค์องค์เดียวเดี๋ยวช่วยไม่ทันไง
เออ
สามองค์
ช่วยช่วย
ผมนับถือของผมนะผมคล้องผมมีหลวงพ่อเงิน ผมมีหลวงพ่อเงินอีกนะวัดบางคลาน เอ่อเอ่อสมัยทวดของทวดเลย
อืม
ทวดเลย เพราะว่าเก็บไว้นานแล้ว เนื้อสุกปังเลย
ไหนอยู่อยู่ในรถปะ
ฮะ
อยู่ในรถหรือว่าอยู่อยู่ที่
อยู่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 บ้าน
อยู่บ้านอยู่ที่
อยู่บ้านอยู่เซฟอ๋อเนี่ยบรรยากาศ
กำลังเตรียมงานเข้า
งานงานนี่
เตรียมตัวเข้าฉากเลย
เอ่อเอ่อ เข้าฉากใช่ไหมอืมนี่นี่เล่นไปกี่ฉากแล้วเนี่ย
จบไปหนึ่งเรื่องแล้วครับ
ฮะ
จบไปหนึ่งเรื่องแล้ว
จบไปแล้วเออมันมีห้าเรื่องนะ
อะไรนะ
มีกี่เรื่อง
ของผมมันก็ได้สามเรื่องสามสี่เรื่องเลย
เออ
พรุ่งนี้น่าจะพรุ่งนี้อีกอีกเรื่องหนึ่ง
อ๋อเล่นฮะ เล่นสามเรื่อง
ณวันนี้น่าจะหมดแล้วสำหรับผมนะ
เออ
ก็รอพวกนี้อีก
พรุ่งนี้เล่นเรื่องอะไร
ในอันนี้ยังไม่รู้ผู้กำกับเขาบอก
อ๋อเดี๋ยวค่อยบอกวันต่อวัน โอเคครับพี่สวัสดีครับช่องช่องอะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับ ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดครับ
ฮะ
ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด
ลุงตู่น้อยสาย จวด
JO1 Official ครับ
โอเคครับนี่ครับแอดมินของสาวน้อยอีกหนึ่งคนนะครับนี่ครับฝากฝากเลยครับ
ครับผม
ฝากแฟนคลับ FC เลย
ครับผมฝากช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด JO1 Official นะพี่น้องครับ
ครับผม
เป็นสมาชิกใหม่ของบอสโจครับ
อ๋ออยู่อยู่ที่ไหนฮะอยู่
ครับผม ที่ไปเรียนที่ไปเรียนเมื่อกี้นะ
อ๋อครับผมอยู่ที่ไหนฮะอยู่
อยู่บ้านแพงนะครับบ้านแพงครับ
อ๋ออ๋อรู้ก็คงรู้จักบอสโจมานานแล้วเลยนะ
ครับผม ครับผม
เออดีแล้วเออเนาะชูชูเออสร้างตัวตนของเราเอง ให้คนรู้จัก
ครับผม
สุดยอดอยู่แล้วยูทูบโอเค ขอให้ปังๆนะ คนติดตามเยอะๆโอเคครับสวัสดีครับติดตามช่องป๋ามดเอ่อแฟนคลับป๋ามดก็แฟนคลับสาวน้อยก็
ครับผม สาธุสาธุสาธุครับผม
ติดตามลุง
ครับผม
ลุงอะไรนะ
ลุงตู่ป้าหน่อยสายจวด
ลุงตู่นะฮะลุงตู่น้อยสายชวด อันนี้ก็คือหัวหน้าประธานรุ่นของเขาครับผมประธานรุ่นนะครับผมเนี่ยเออ
ครับผม
ครูน้อย JO1 Official
ประธานรุ่นนี่ เป็นผู้ที่รับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในเอ่อที่ในรุ่นนะนะในรุ่นนะนี่ครับเขาคอยดูคอยดูแลทุกดูแลเบื้องหลังและเบื้องหน้าเลยต้องต้องขอบคุณด้วยสำหรับยูทูบมือใหม่ที่มีประธานครูน้อยนะครับผม
มือใหม่ มือใหม่เช่นกันครับ
ไม่ไม่ใหม่แล้วครับ เคยเปิดช่องมาก่อนแล้ว
เปิดช่องเมื่อวานครับ
อ่าเปิดช่อง
เปิดช่องเมื่อวานครับ
ช่องเฉพาะสาวน้อยเปิดเมื่อวาน
ช่องใช่ครับ
คุยเออโอเคครับอะอะฝากช่องป๋ามดหน่อย
ครับผม ฝากช่องตามดนะครับ
อะ อะ อ่า
เราไปเที่ยววะ
อ่าป๋ามดอยู่ยาว
อ่าตามด
ลำเพลิน Official
ครับผมฝากนะครับ
อ่า
มีอะไรมีอะไรก็ทักหาเขา
มาดูหน่อยมาดูหน่อย
ดูหน่อย
อ่า มาดูหน่อยครับผม
เดี๋ยวจะมีอะไร
ไปเรื่อย
เดี๋ยวจะมีอะไรดีๆฮาๆหรือยังไงยังไง ค่อยค่อยกดอีกที
ๆอ่าครับผมได้
คอมเมนต์มาได้ฮะ
ครับผม โอเค ขอบคุณมากนะฮะ
อยากให้ตามดไปทำอะไรก็คอมเมนต์มา
โอเคได้ ขอบคุณมาก โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณ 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 สวัสดีครับแฟนคลับ FC ป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์ ครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็คือนี่มาด้วยใจจริงๆฮะไอ้กุ้งมาด้วยใจจริง ๆ เลย <laughs> เสบียงเพียบ เช้ามาต้องเจอเขาอะ
เจอดิ
เช้ามาต้องได้กินของเขาอะเออ
ครับ
ทุกเอาแล้วเลิกอะก็เขาไม่เลิกก็กลับไม่ได้
เป็นของเขาอีกเดิมแหละ
เออใช่ โอเคนะครับ โอเคครับ โอเคครับอาครับ ช่องลุงตู่ด้วยนะครับ ลุงตู่นะปังๆนะสวัสดีครับอะน้องช่องอะไร น้องช่องอะไร เอามานี่หน่อยเร็วอาฝากหน่อยเอาว่าช่องอะไรครับ
ค่ะ ช่องดาวนี่
ช่องอะไร
เจโอช่องดาวนี่ค่ะ
ดาวนี่
ดาวนี่
อ่าโอเคอ่าช่องดาวนี่
JO JO1 Official
G
J
J O 1
JO1 ค่ะ
Official อ่า ช่องดาวดาวนี่
ดาวนี่
ดาวนี่นะครับ
ดาวนี่
โอเคนะ ช่องดาวนี่แฟนคลับ FC สาวน้อยแฟนคลับป๋ามดนะอ่าสนับสนุนน้องนะเวลาน้องถ่ายอะไรก็ดู เอ่อความสามารถของน้องขอให้น้องปังๆนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ดัง ๆนะ โอเคนะ โอเคครับ ขอบคุณมาก อันนี้ไอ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 ้เรียกอะไรอยู่เนี่ยไอ้นี่มันสุดยอดเลยเนี่ย
สวัสดีครับ
ต้องเจอต้องเจอของจริง <laughs> เงาะน้อยก็น้อยเงาะน้อย เป็นไงเงาะน้อย เหนื่อยไหม
ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่เหนื่อยครับ
ก็ โอเคก็สู้นะ อันนี้ตัดผมตรงนี้หล่อเลยนะ
ก็ แล้วขนาดคนอื่นเขายังทำได้เรายังไม่เหนื่อย
อ่า อ่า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 ขอ
แต่แต่ถ้าคนเหนื่อยมันก็มีคนแปลก
อ่า คนแปลกอะไร
คนก็
มึงคิดว่าคุณหาแปลกบอกฮะ
เออ
บอกก็มัน
เอาพูดให้ขาดหน่อยเอาว่ามา
ผมเอ่ยชื่อไป
อ่า
ก็มันก็ม
กูไม่ช่วยนะกูกูกูไม่ช่วยนะมึงกูเองเล่นเองนะ
ี
เออพูดมาพูดให้เคลียร์เดี๋ยวแฟนคลับถามมาจะได้รู้ว่า
กูกูไม่ช่วยนะ
เอ้ย มันเป็นแบบไหน
ไม่ก็บางทีอ่ะคนร้อน
เออ
คนแบบแบบว่าแบบ
อ่า อ่า
เออแบบอยู่ได้อยู่ไม่ได้เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ย
อ่า
เออเขาก็จะไป
เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
เขาอยู่ได้ก็ได้แต่บางคนฟัง
เออแค่นั้นแหละ อะ
บางคน
บางคนอย่าไปเอ่ยถึงเลยเราอยู่ได้พอแล้ว
ใช่
อ่า
ไม่บางคน
เออเอาบางคนเอาว่ามา
ฟัง
มันมันจะว่าผมนี่แหละ
เออเออเออ ผมรู้อยู่ไงผมไม่อยากให้เอ่ยถึงบุคคลที่สามไงบางคนทำไมอะ
ไม่ ป๋ามดต้องฟังก่อนว่า
อะโอเคก็ได้
อันนี้สุดจริงแล้วนะ
อ่าอ่า
ป๋ามดต้องฟังว่า เป็นบางคนนะครับ
อ่า อ่า
เป็นบางคนที่อยู่ได้ เพราะว่าเขาร้อนเพราะว่าเขาไม่มี
อ่า อ่า
อ่า เป็นบางคนแหละอ่าพูดง่ายๆเป็น
เออโอเคจบบางคน โอเค
ไอ้สุดดิไอ้สุดดิไอ้ได้นะมึงให้รอดนะดูมาเองดูเองเอา
เออเออ
เอาเนี่ยก็พูดแบบหยอกหัวกันไป
อ่า เออหยอกไปหยอกมาอันจริงแล้วเป็นห่วงนะ
อืม เป็นห่วงเป็นห่วงสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคน
อ่าใช่โอเค เออ
แต่ว่า
เออ
เป็นบางคน
เออบางคน
อ่า
อย่าย้ำ
เออโอเคครับ แฟนคลับ FC ครับติดตามครับผม
ต้องเข้าใจเข้าใจด้วยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เข้าใจ
โอเค
ครับ